พี่ซื้อสร้อยมาให้ บิมดูสิ
พี่เติร์ด ตอนที่พี่มีปัญญาซื้อสร้อย บิมอยากได้กระเป๋า แต่ตอนที่พี่มีปัญญาซื้อกระเป๋า สิ่งที่บิมอยากได้คือรถ
เพราะแบบนี้ใช่ไหม ทุกครั้งที่บีมกลับมา ถึงได้ไม่พอใจพี่
แล้วยังไง
อะไรกัน คุณไม่มีเวลาอีกแล้วเหรอ
อะไรวะ กูยุ่งอยู่ แค่นี้นะ
ได้ งั้นฉันกลับไปถึงบ้านฉันจะเก็บข้าวของออกจากบ้านให้หมดเลย
น่ารำคาญ
บังเอิญจังเลยนะ
นี่คุณเป็นไรเหรอ
เหมือนเดิมนั่นแหละ โรคกระเพาะอักเสบ
แล้วเขา ไม่มาด้วยเหรอ นี่บิมเมากลับมาอีกแล้วเหรอ บิมแต่งงานมีผัวแล้วนะ ทีหลังอย่าแต่งตัวแบบนี้ได้ไหม
เน่ พี่ไม่ต้องมายุ่งได้ไหม ทำไมบิมจะแต่งตัวสวยออกไปข้างนอกบ้างไม่ได้ พี่จะให้บิมแต่งให้พี่ดูคนเดียวหรือไง
พี่ก็แค่เป็นห่วง บิมเป็นโรคกระเพาะอักเสบ หมอบอกให้งดดื่มแอลกอฮอล์ บิมไม่รู้เหรอ
โอ๊ย พี่กลัวว่าถ้าบิมออกไปเที่ยวบ่อยๆ แล้วบิมจะมีผู้ชายมาจีบใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะบิม
หลบไป
เอาบีม กลับมาแล้วเหรอ พี่ต้มบะหมี่ที่บีมชอบกินไว้มากินด้วยกันสิ
พี่เติร์ด เราหย่ากันเถอะ
นี่บีมพูดบ้าอะไรเนี่ย รีบกินสิ
นี่บีมจริงจังนะพี่เติร์ด ทุกวันบีมตื่นเช้ามาบีมก็รู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อบ้าง เอออาหารพวกนี้ก็เหมือนกันมันก็ซ้ำๆเดิมๆ ต่อให้บีมชอบกินแค่ไหน วันหนึ่งบีมก็จะเบื่ออยู่ดีแล้วบีมมองหน้าพี่บีมไม่เห็นอนาคตของเราเลย
กระเป๋านี้คงแพงน่าดูเลยนะ
ใช่ พี่คงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
แต่บีม พี่ซื้อสร้อยมาให้ บีมดูสิ
พี่เติร์ด นี่พี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
พี่
พี่เติร์ด บีมรู้นะว่าพี่ขยัน ตอนที่พี่มีปัญญาซื้อสร้อย บีมอยากได้กระเป๋า แต่ตอนที่พี่มีปัญญาซื้อกระเป๋า สิ่งที่บีมอยากได้คือรถ
บีมพูดแบบนี้ หมายความว่าไง
ก็พี่มันไม่ได้เรื่อง คนอื่นเขาก้าวหน้ากันไปถึงไหนแล้ว เขามีบ้านมีรถกันหมดแล้วแล้วดูพี่สิ
บีม บีมอย่าไปสนใจแต่ของนอกกายได้ไหม สังคมตอนนี้ ทุกคนก็เอาหน้ากันทั้งนั้น สุดท้ายแล้ว ชีวิตแบบนี้มันไม่มีความสุขหรอก เพราะแบบนี้ใช่ไหม ทุกครั้งที่บีมกลับมา ถึงได้ไม่พอใจพี่
แล้วยังไง
บีมจำเอาไว้นะ พี่ไม่มีอะไรติดค้างบีม ถ้าวันหนึ่ง บีมคิดถึงความดีของพี่ ไม่ต้องกลับมาหาพี่นะ และไม่ต้องมาขอโทษพี่ เพราะพี่ไม่ต้องการ
เขาเหรอ เขางานยุ่งอยู่ที่บริษัทน่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ฉันหนาว
เดี๋ยวสิคะคุณ คุณไม่สบายอยู่เอาเสื้อฉันไปใส่ก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะ
รับไว้เถอะนะ เดี๋ยวคุณจะเป็นหวัดเดี๋ยวแฟนผมจะคิดว่า ผมไม่ใช่ลูกผู้ชาย
<laughs>